หน้าจอไว้ว่า ich danke dir นะครับ แล้วอีกคำหนึ่งแล้วกัน ich liebe dich อ่ะคำนี้หนูจะได้เห็นมาบ่อยแล้ว ich liebe dich สองประโยคนี้ เอ้า ประโยคข้างบนครับ ich danke dir เฮ้ย ตรงนี้มันทำไมเป็น dir วะทำไมเป็นกรรมรองวะ ich liebe dich เอ้า ตรงนี้มันทำไมเป็น dich อะ มันทำไมไม่พูดว่า ich liebe dir ล่ะ
ไม่รู้
ทีเนี้ย อันนี้คือผมกำลังจะอธิบายว่าจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นกรรมตรง จะรู้ได้ยังไงว่าเป็นกรรมรองนะครับ ไอ้
ค่ะ
dich กับ dir เนี่ย หนูรู้ใช่ไหมว่ามันผันมาจากไหนครับ มันผันมาจาก du ใช่ไหมจ๊ะ du นะครับ du เป็นประธานนะครับ ต่อไปก็คือ dich เป็นกรรมตรง ต่อไปก็คือ dir เป็นกรรมรองใช่ไหมจ๊ะ ตัวนี้รู้ใช่ไหม รู้นะครับ ทีนี้ประโยคแรก ich danke dir เฮ้ยทำไมพูดว่า dir ล่ะ ich danke du ไม่ได้หรอ แล้ว ich danke dich ไม่ได้หรอ ทำไมเป็น ich danke dir ถึงจะถูกต้อง หรืออีกประโยคนึงครับ ich liebe dich ทำไมเป็น ich liebe dich ich liebe du ไม่ได้หรอ หรือเป็น ich liebe dir ไม่ได้เหรอทำไมต้องเป็น ich liebe dich ถึงจะถูกต้อง
ค่ะ
นั่นแหละนะจ๊ะ จุดประสงค์ที่กำลังจะอธิบายนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นกรรมตรงเป็นกรรมรอง ดูที่ตรงไหนครับ ดูที่คำกริยาเป็นหลักครับ
อืม
ดูที่คำกริยาเป็นหลักนะครับ คำกริยาจะบ่งบอกเลยนะครับ ว่าตัวไหนเป็นกรรมตรง ตัวไหนจะเป็นกรรมรองทำไมต้องเป็นอย่างนั้น คือคำกริยา นี่สมมุติเป็นคำกริยานะ ภาษาเยอรมันเขาจะกำหนดไว้เลยว่า ถ้ากริยา ถ้าหนูเขียนกริยาเขียนถูกแล้ว ถ้าเกิดกริยา ถ้าตามหลังคำกริยาตัวนี้ สมมุติว่าประธาน สมมุติว่าเราพูด ich แล้วก็ตามด้วยคำกริยา ถ้าตามหลังคำกริยากลุ่มนี้จะต้องเป็นกรรมตรงนะครับ จะต้องเป็นกรรมตรงนะครับ
อืม
ถ้าตามหลังคำกริยากลุ่มนี้ นะครับ จะต้องเป็นกรรมรองนะครับ อันนี้กริยานะ มันจะมีอยู่3กลุ่มนะจ๊ะ แล้วถ้าตามหลังคำกริยากลุ่มนี้นะ จะต้องมีทั้ง dative กรรมรอง นะครับ แล้วก็มันจะต้องมีทั้ง accusative ด้วยนะครับ กรรมตรง ถ้าตามหลังคำกริยากลุ่มนี้ ดังนั้น วิธีการที่เราจะรู้ว่าในประโยคหนึ่งประโยคเนี่ยนะครับ เราจะรู้ได้ตอนที่เราแต่งประโยคเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นกรรมตรงจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นกรรมรองมันก็ขึ้นอยู่กับคำกริยานั่นเองครับ หน้าที่ของ น้องเฟิร์นก็คือน้องเฟิร์นจะต้องไปจำคำกริยาแต่ละกลุ่มเลยว่าเอ้ยถ้าตามหลังคำกริยากลุ่มนี้นะต่อไปคือเป็นกรรมตรงนะคือคำนามตัวถัดไปจะเป็นกรรมตรงนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมยก คำกริยาตัวหนึ่งก็คือคำกริยา haben ใช่ไหมถ้าตามหลังคำกริยา haben จะต้องเป็นกรรมตรงเสมอใช่ไหม ich นะครับ habe
ค่ะ
einen Hund ใช่ไหมครับที่ผมเขียนไว้นะครับ ich habe einen Hund นะครับไอ้ตรง เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าตามหลังคำกริยา haben จะต้องเป็นกรรมตรงเห็นไหม einen Hund ตรงนี้แหละเป็นกรรมตรงมันจะเป็น ich habe ein Hund ก็ไม่ได้นะเพราะ ein Hund มันเป็นประธาน ich habe einem Hund einem ก็ไม่ได้นะเพราะ einem มันเป็นกรรมรองแต่จะต้องเป็น einen Hund เข้าใจตรงนี้ไหม นะแล้วอีกประโยคนึงถ้าสมมุติว่าคำกริยาที่ตามหลังถ้าตามหลังคำกริยากลุ่มนี้จะต้องเป็น dative ใช่ไหมถ้าเกิดผมพูดคำว่า ich อะไรดีอ่ะ ตามด้วย dative ตามด้วย dative เหรอมีคำกริยาdas Handy gehört โอ้ย เป็นอุมเลานะจ๊ะเนี่ยนะครับ Das Handy gehört mir gehört mir คือเนื่องจากว่าคำกริยาตัวไหนก็ตามที่ตามหลังด้วยคำกริยา gehören นะครับจะ เป็นกรรมรองเสมอ
อืม
เห็นไหมในหนังสือเล่มนี้นะครับเขาก็จะบอกอยู่นะครับว่าถ้าตามหลังคำกริยากลุ่มนี้ตัวนี้นะจะต้องเป็น accusative เห็นไหมถ้าตามหลังคำกริยา anrufen จะเขากำหนดไว้ว่าจะต้องเป็น accu akk นี่หมายถึงมันย่อมาจาก accusative นะครับ
ค่ะ
ถ้าตามหลัง anrufen จะต้องเป็น accusative ถ้าตามหลัง beantworten ก็เป็น accusative ตามหลัง bearbeiten นะครับก็เป็น accusative พวกเนี้ย
ราศี
หน้าที่ของน้องเฟิร์นก็คืออะไรต้องจำคำกริยาในกลุ่มพวกนี้ให้ได้แล้วน้องเฟิร์นก็จะต้องจำให้ได้ว่าเวลาที่น้องเฟิร์นใช้คำกริยาพวกนี้เมื่อไหร่คำนามตัวถัดไปคือ accusative
ซาที
นะส่วนทางด้านขวามือก็คืออะไรครับก็คือประโยคตัวอย่างเนาะ นะครับ อย่างเช่น
คำนามตัวถัดไปคือ
anruf
accusative คือยังไงคะ
นี่ไงครับดูประโยคตัวอย่างครับดูประโยคตัวอย่างดูคำว่า anrufen นะ anrufen แปลว่าอะไรจ๊ะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์อย่างเช่นผมโทรหาคุณนี่ไง Ich rufe dich morgen an Ich rufe นี่ไงใช้คำกริยา rufen แล้วนะครับ dich นี่ไงครับ
ค่ะ
dich ตัวนี้ไงครับเป็นกรรมตรง
อ๋อ
นี่ครับ
ประธานเอ้ย
จะบอกว่า ich rufe dir ก็ไม่ถูกใช่ไหมครับมันจะต้องเป็น ich rufe dich ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ไงนี่ไง dich ตัวนี้แหละครับที่เป็นกรรมตรงครับ
อืม ค่ะ
แล้ว anrufen เป็นคำกริยาแยกส่วนหนูเคยผ่านมาแล้วใช่ไหม คำกริยาแยกส่วนนะสามารถแยกออกจากกันได้เราเอา rufen มาผันตามประธานแล้ว an เนี่ยถูกผลักไปอยู่ท้ายใช่ไหมครับ
ค่ะ
เห็นไหม
ก็คือ
นะครับ
อื
มันขึ้นอยู่กับคำกริยาดังนั้นน้องเฟิร์นจะต้องไปจำคำกริยาให้ได้ว่าถ้าเกิดเป็นคำกริยากลุ่มนี้นะจะต้องเป็นกรรมตรงกลุ่มนี้นะจะต้องเป็นกรรมรองนะส่วนหน้าถัดไปก็จะมีอยู่นะครับเห็นไหมมันจะต้องมีอยู่อย่างเช่นหน้าถัดไปอ่ะหน้าถัดไปก็ถ้าเกิดตามหลังคำกริยา
ม
antworten เฉยๆเนี่ยต่อไปจะต้องเป็นกรรมรองนะครับ
ลอง
ถ้าตามหลังคำกริยา
ดู
danken ต่อไปก็คือจะต้องเป็นกรรมรองนะครับ แล้วก็ตามหลังคำกริยานะ gefallen นี่ไง gehören ที่ผมยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่ครับ ตามหลังคำกริยา
อ๋อ
gehören จะต้องเป็นอะไรครับเป็น Dativ เห็นไหม
เป็นดาทีอืมทำค่ะ
นี่เป็นต้นนี่อย่างนี้เป็นต้นอย่างเช่นอะไรครับถ้าคำกริยา gehören ตัวอย่างที่เขายกตัวอย่างไว้ว่าอะไรครับ Die Sonnenbrille gehört mir.
อืม
Die Sonnenbrille แปลว่า
แว่น
แว่นกันแดด
แว่นกันแดด
gehört mir mir ตัวนี้เป็นกรรมรองเพราะว่าทำไมถึงใส่ mir ครับทำไม Die Sonnenbrille gehört mich ไม่ได้เหรอเอ๊ะทำไมถึงเป็น mir ครับเพราะว่าข้างหน้ามันเป็นคำกริยา gehören บังคับไว้ว่า ต่อไปจะต้องเป็นกรรมรอง
ค่ะ
เข้าใจนะ
อ๋อ เข้าใจ
นั่นแหละแล้วก็มีคำกริยาอีกกลุ่มหนึ่งด้านล่างอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมันจะต้องมีทั้งกรรมรองและกรรมตรงถึงจะสื่อความหมายได้สมบูรณ์นะครับ ข้างล่าง
อืมอืม
เนี่ยข้างล่างมันจะต้องมีทั้งกรรมรองและกรรมตรงถึงจะสื่อความหมายได้สมบูรณ์ตัวอย่างเช่น ผมขอยกตัวอย่างคำกริยาที่เราเห็นกันบ่อยๆอย่างเช่นคำกริยา geben แล้วกันเห็นไหมมีคำกริยา geben ไหมนี่ไงคำกริยา geben geben แปลว่า
ที่ ว่า ให้
ให้แบบยื่นให้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วถ้าตามหลังคำกริยา
อ๋อ
geben เมื่อไหร่มันจะต้องมีทั้งกรรมรองและกรรมตรงถึงจะสื่อความหมายได้สมบูรณ์นะครับอย่างเช่นตัวอย่างประโยคของเขาเขาเขียนไว้ว่า Gibst du mir mal den Bleistift?
F
Gib
ไว้
du mir mal den Bleistift?
ฉัน คุณให้ฉันเหรอ
เอาปากกานะครับเอ้ย Bleistift นะเอา Bleistift แปลว่าอะไรครับ
ดินสอ
ดินสอเอาดินสอมาให้ฉันหน่อยได้ไหม
อ๋อ
ยื่นดินสอมาให้ฉันหน่อยได้ไหม Gibst du mir mal den Bleistift นะครับยื่นดินสอมาให้ฉันหน่อยได้ไหม
ค่ะ
เห็นไหมมันจะมีทั้งอะไรครับ den Bleistift เป็นกรรม ตรงแล้วมันมีทั้ง
ค
mir เป็นกรรมรอง นะครับ
ำอ๋อ
ทีนี้ น้องเฟิร์นจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นกรรมตรงตัวไหนเป็นกรรมรองใช่ไหมครับน้องเฟิร์นดูนะ
ค่ะ
Gibst du mir mal den Bleistift ไอ้ Bleistift เป็นสิ่งของใช่ไหมครับสิ่งของ
ค่ะ
แล้ว mir เนี่ยเป็นคนใช่ไหมส่งมาให้ฉัน สิ่งของจะเป็นกรรมตรง แล้วคนจะเป็นกรรมรอง เหมือนภาษาอังกฤษไหมเอ่ย Gibst du mir นะครับมา
อ๋อเหมือน
den Bleistift นะครับแต่ภาษาเยอรมันมันจะมีความพิเศษคือ กรรมรองมันจะมาก่อนเท่านั้นเองตรง mir กรรมรองมันจะมาก่อน นะครับกรรมรองนะมาก่อนแล้วไอ้กรรมตรงมันจะมาทีหลังเห็นนะ
ค่ะ
den Bleistift เป็นกรรมตรงใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็
ตรง นะครับ
อ๋อ
งงตรงนี้ไหมมันจะเป็นแบบนี้ถ้าในการแต่งประโยคจริงๆมันจะเป็นประธานเนาะ ประธาน
ค่ะ
นะครับ บวกกริยาเนาะ กริยา บวก กรรมรองเนาะ Dativ
อืม
มันจะบวก accusative เนาะ
บวกกรรมตรง
เห็นไหม Dativ จะมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อย accusative ทีหลังแล้วตัวaccusative นี่คือสิ่งของนะจ๊ะสิ่งของ
ค่ะ
ส่วน Dativ นี่คือคนนะครับคนคือคนที่เราจะยื่นให้นะครับ
ค่ะ
เห็นไหม
อ
ง่ายไหมื
ม
ง่ายมากง่ายที่สุดในโลกเลยจ๊ะโอ้ยนักเรียนในโรงเรียนเข้าใจอย่างนี้นะหนูแบบเข้าใจไปนานแล้วใช่ไหมครับ
ง่ายจัง นั่นสิ
จะเป็นในลักษณะนี้ตลอด แต่ว่า
ค่ะ
น้องเฟิร์นจะต้องไปจำว่าไอ้จะถ้าเป็นในลักษณะนี้ได้มันจะต้องตามหลังคำกริยาในกลุ่มพวกนี้นะ
ยากตรงนี้
นะครับคือมันไม่ใช่ว่าทุกตัวจะต้องเป็นหลักการอย่างนี้เพราะว่าหลักการอย่างนี้มันจะต้องตามหลังคำกริยาพวกนี้ นะครับเพราะตามหลังคำกริยาในกลุ่มข้างบนนี้คือถ้าตามหลังคำกริยากลุ่มข้างบนคือตามด้วยกรรมรองเฮ้ยตามหลังคำกริยาในกลุ่มข้างบนที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้คือจะต้องเป็นกรรมตรงถ้าตามหลังคำกริยาในกลุ่มที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันจะต้องมีทั้งกรรมรองและกรรมตรงถึงจะสื่อความหมายได้สมบูรณ์ มี 3กลุ่มที่เราจะต้องไปดูนะครับ
ค่ะ อืม
นี่ตอบคำถามน้องเฟิร์นถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นกรรมตรงจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นกรรมรองสรุปขึ้นอยู่กับคำกริยา
ค่ะต้องไปท่อง
Dativ นะครับทีนี้หนูจะต้องกลับไปท่องในหนังสือนะครับหนังสือที่น้องเฟิร์นมีอย่างเช่นว่า der เป็นประธานใช่ไหมครับ der เป็นประธานเนาะแล้ว
ค่ะ
die ก็เป็นประธานเหมือนกันที่เป็นประธานของเพศหญิงนะครับแล้วก็ das ก็เป็นประธานเหมือนกันแต่เป็นประธานของเพศกลางทีนี้ถ้าเป็นกรรมตรงของเพศชายครับ der ก่อนกรรมตรงของเพศชายคือ
เพศชาย มันจำไม่ได้
der ต่อไปก็คือ den นะครับ ถ้ากรรมรองของเพศชายล่ะ
อืม
ก็คือ
ดี
dem der den dem ผ่านมาหรือยังเอ่ยต้องถามก่อนตรงนี้
ผ่านแล้วแต่เฟิร์นยังจำไม่ได้เลย
ต่อไปครับเพศหญิงนะ die กรรมตรงของเพศหญิงคือ
ดี
ก็ยังเป็น die เหมือนเดิมนะครับกรรมรองของเพศหญิงคือ
เต็มป่ะค่ะ
der นะจ๊ะ der นะครับ der เพศกลางกรรมตรงของเพศกลางคือ
ดี
das กรรมตรงของเพศกลางก็คือ das เหมือนเดิม <laughs> แล้วกรรมรองของเพศกลางก็คือ dem นะครับเห็นไหมตารางตรงนี้หนูจะต้องไปจำให้ได้ เพราะอะไรครับถ้าเกิดหนูจำไม่ได้เนี่ยคือมันจะต้องไปอ้างอิงจากอะไรครับในการแต่งประโยคด้วยใช่ไหมถ้าแบบ
อืม
น้องเฟิร์นแต่งประโยค ich แล้วก็ตามด้วยคำกริยาที่ตามด้วยอะไรครับ คำกริยากลุ่มนี้จะต้องเป็นกรรมตรงนะครับต่อไปคำนามใช่ไหมคำนามจะต้องเป็นกรรมตรงใช่ไหมถ้าหนูรู้ว่า ich ต่อไปก็คือ accusative อย่างที่เราพูดถึงกันเมื่อสักครู่ครับ คำกริยาที่จะต้องใช้กรรมตรงใช่ไหมดังนั้นคำนามตัวถัดไปน้องเฟิร์นจะต้องใช้ช่องของกรรมตรงมาใส่นะครับ นี่คือความสำคัญครับ เพราะว่าน้องเฟิร์นใช้คำกริยาที่ต้องใช้กรรมตรงใช่ไหมต่อไปก็น้องเฟิร์นจะต้องเอาช่องของเนี้ยที่เป็นกรรมตรงเนี่ยมาใส่ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ไหมนี่คือความสำคัญที่น้องเฟิร์นจะต้องไปจำให้ได้ใช่ไหม
ค่ะ
หรือน้องเฟิร์นอาจพูดว่า ich แล้วก็น้องเฟิร์นใช้คำกริยาที่ต้องใช้กรรมรองใช่ไหมใช้ Dativ
ก็ต้องไปดู
แล้วต่อคำนามตัวถัดไปจะต้องเป็นกรรมรองใช่ไหมครับจะต้องเป็นกรรมรอง
ค่ะ
ดังนั้นน้องเฟิร์นจะต้องเอาตรงช่องของกรรมรองมาใส่ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ถ้าเกิดน้องเฟิร์นไปเผลอเอาช่องของอะไรครับแทนที่น้องเฟิร์นจะเป็น dem ตรงนี้จะต้องเป็น dem คำตอบที่ถูกต้องเพราะตัวนี้เป็นคำกริยาที่ตามด้วย Dativ น้องเฟิร์นไปเผลอเอาช่องของ das มาใส่ครับสมมุติว่าเอาเผลอช่องนี้มาใส่ก็ผิดใช่ไหมครับ
อืมใช่
นั่นแหละนี่คือความสำคัญที่เราจะต้องไปท่องตรงนี้ให้ได้ครับ
ค่ะ อื
เห็นความสำคัญหรือยัง
ม สำคัญมากด้วย
สำคัญมากด้วยเห็นไหมเหมือน